สวัสดีจ้า คลิปนี้ก็มาเจอกันกับเจ๊ตุ๊กตาการยางอีกเช่นเคยนะคะ นี่วันนี้เจ๊ตุ๊กตาก็จะพามาดูวิธีการถอดยางเรเดียลออกจากกระทะล้อนะจ๊ะ นี่มาดูกันสิว่าเจ๊ตุ๊กตาจะทำได้ไหม ทำได้หรือเปล่า สิออกบ่ออกพี่น้อง เต้ายางแข็งแข็งเนาะ แต่ยางลูกค้าแตกมานะคะ แตก เราจะเปลี่ยนเป็นยางเปอร์เซ็นต์นะจ๊ะ นะจ๊ะ โอ้ คือทรงงัดยากแท้ละพี่น้อง สิออกบ่ กำลังใจก็ล้นหลามขนาดเลยพุ้นนะ ลูกค้าก็ว่าสิออกบ่ยาย สิออกบ่ยาย โอ้ เดี๋ยว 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 ข้อยพยายามก่อนพ่อใหญ่ สนุกว่า ไม่ทำก็ไม่ได้นะจ๊ะ ต้องช่วยกันทำมาหากินจ้า ช่างเขาทำอีกคันหนึ่งเนาะ เราก็ต้องช่วยเขานิดๆหน่อยๆก็ยังดีเนาะ งัดไปอีก งัด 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 งัดทั้งงัด ทั้งงัด ทั้งงัดพี่น้อง คราวนี้จะงัดอีกด้านหนึ่งนะจ๊ะ ด้านบนออกแล้วเหลือด้านล่าง มีบนมีล่างเด้อพี่น้องเด้อ นี่ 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 สิออกไม่ออก ออกไม่ออก โอ้ ไปละ ไปละ เฮ้ย เมื่อย ปวดแอวก็ปวด ปวดแขนก็ปวด โอ้ย โดดใส่เลยพี่น้อง อีกนิดนึง อีกนิดนึง ออกแล้ว ออกแล้ว ออกแล้วจ้า ทีนี้ออกเรียบร้อยนะคะ นี่ มา เอายางไปเก็บจ้ะ คลิปนี้ เจ๊ตุ๊กตาก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะจ๊ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ โอ้ย ว่าสินั่งเซาเมื่อยก็บ่ได้นั่งดอกพี่น้อง ก็สิไปเอายางมาประกอบคือเก่าละจ้า บ๊ายบายจ้า